กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อครับช่วงที่ 2 ของ Campus Tour ครับตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผมวิทยาเขตหัวหมากนะครับหรือราม1นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ราม2ถ้าราม2จะอยู่บางนาตราดกิ่งแก้วบาเวศอะไรอย่างนี้นะครับจะเป็นทางด้านนั้นนะครับอันนี้อยู่บางกะปิครับ อยู่หน้าสถาบันคอมพิวเตอร์ครับตึกจะสีส้มๆนะครับผม เห็นตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะครับคือจะอยู่เป็นตรงกำแพงนี้ทางด้านนู้นจะเป็นรามคำแหงซอย24นะครับผม นั่งรถไปต่อ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า ABAC ได้นะครับ <coughs> และทางด้านหน้าครับคณะที่ตึกสีม่วงๆครีมๆครับ นั่นก็คือคณะเศรษฐศาสตร์ นะครับผม ใช่ ใช่นี่นะคณะเศรษฐศาสตร์ Faculty of Economics ใช่ หรือว่า ECB 2มีคำว่า ECB 2ด้วยนะ ใช่ครับ โอเค <laughs> ตกใจหน่อย เจอเจ้าถิ่น โอเคครับ เดี๋ยวผมพยายาม ไปทางซ้ายให้มากๆนะเพราะว่าถ้าออกทางขวาเหมือนจะออกรัวแหละเพราะว่า ทางนั้นไปไม่น่ามีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวได้กลับไป ABAC อีกรอบหนึ่ง <laughs> นะครับผม วนอ้อมไกลเลยทีนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่า ไหนๆมาแล้วเอาให้คุ้มเพราะว่า รอบแรกไม่ได้จริงๆ ให้แบบครบเลยใช่ไหมไม่ได้จริงๆขออภัยด้วยเพราะว่า แดดแรงมากครับเริ่มไม่ไหวแล้ว เหนื่อย <laughs> ร้อนจริงๆรอบนี้ก็คือยังร้อนอยู่นะแต่เหมือนกับว่าได้พักบ้างอะไรเงี้ย ก็เบาลง ก็ยังมีเวลาได้พักผ่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตรงนั้นครับจะมี ตึกที่มีสัญลักษณ์ของพ่อขุนรามคำแหง มหาราชนะครับ ใช่ เป็นส่วนของ โรงเรียนสาธิตรามนะครับ ใช่ๆอ่ะต่อเลยครับ ทางด้านนี้นี่โหตึกแบบ สวยมากๆนะผมไม่รู้ว่าเป็นตึกอะไรเหมือนกันนะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ครับศูนย์รับส่งข้อสอบ ผมดูจากตรงตึกด้านบนน่ะ นึกว่าสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันแนวๆคล้ายๆอย่างนั้นเลย นะครับมันจะประมาณนี้เลย ใช่อ่ะไม่มีคนแล้วใช่ไหมทีนี้ก็ไปข้างหน้าได้แบบโล่งๆเนี่ยครับ <coughs> ใช่ ใช่ บางทีคุณผู้ชมสงสัยไหมว่าทำไมแบบผมถ่ายแล้วอาจจะต้องถ่ายซ้ำอาจจะไม่ใช่เพราะตึกครับอาจจะเป็นเพราะท้องฟ้ามากกว่า ท้องฟ้าสวยมาก สวยมาก คือเหมือนแบบมีเส้นแบบผ่านน่ะ คือแบบไม่รู้แบบเฮ้ยใครทำอะไรก่อนหรือเปล่าครับทำไมถึงมีเส้นผ่านอาจจะมีการบินไปก่อนหรือเปล่าครับควันเลยยังหลงเหลือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ ได้ครับทะลุมาทางคณะ เศรษฐศาสตร์ นะครับ เศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง1ใน9 S Not สมาคม อะไรนะนิสิตนักศึกษา เศรษฐศาสตร์ในประเทศไทย เรียกว่า S Not ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า เออๆผมเคยได้ยินเขาพูดกันมา ใช่ครับ ตรงนั้นเหรอมีรูปภาพอะไรเหรอ อ๋อนี่คณะเศรษฐศาสตร์ ใช่ๆ ใช่ ตรงนี้มีรูปอ๋อเป็นตระกูลพวกบาวกับโคนี่นะครับ ใช่ ใช่ๆที่อะไรนะเล่นใน LINE อะจะเจอบ่อยเพราะมันจะเป็นตุ๊กตาเหมือนประจำมาสคอตประจำแบบ แอปพลิเคชัน LINE ใช่ก็คือพวกบาวพวกโคนี่พวกขนมปังขิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ๆ ใช่เป็นคณะเศรษฐศาสตร์ Econ นั่นเองนะครับ ใช่เดินรถทางเดียวนะครับฝั่งนี้ ใช่ โอ้โฮตึกสูงมากๆนะครับผมของคณะเศรษฐศาสตร์นะครับอะทีนี้เดี๋ยวเดิน ย้อนกลับไปทางด้านนั้นเหมือนเดิม ผมก็ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าไปแล้วตันไหม ผมย้อนไปทางเดิมดีกว่า นะครับไม่ตันแน่ๆ นะครับ เดินย้อนไปย้อนมายังไงไม่รู้ นะไหนๆก็หลุดมารามแล้ว นะครับไม่แวะก็กระไรอยู่ นะครับผมจริงๆจะแวะหลายรอบแล้วแหละ แต่แบบติดรายการนั้นทีรายการนี้ทีแล้วแบบมันเคลียร์คิวกันต้องแบบพยายามแบบ ต้องผลัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนวันเนี้ยเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เราจะได้มาเยี่ยมเยียน นะครับเลยแวะวันเดียวเนี่ยเที่ยว2มหาวิทยาลัยเลย ได้ทั้ง ABAC ได้ทั้ง รามคำแหงเลยนะครับ ABAC หัวหมากรามแล้วก็ราม1นะครับส่วน ABAC บางนากับราม2เนี่ย ก็อยู่ในละแวกไม่ห่างกันอีกนะเส้นบางนาตราดเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าเข้าคนละซอยแค่นั้นเอง นะครับ ใช่ครับแล้วก็ด้านนี้ครับก็เป็นคณะเศรษฐศาสตร์ก็ยังอยู่ในคณะเศรษฐศาสตร์อยู่ ทางด้านขวาครับก็จะมีศาลาที่พักพร้อมกับ บึงหรือคลองอะไรอย่างงี้เนาะอยู่ข้างๆกัน นะครับผม ใช่ครับเดี๋ยวผม จะเดินไล่ไปเรื่อยๆจนถึงคณะรัฐศาสตร์ เอาให้ถึงให้ได้ นะครับเดี๋ยวดูซิว่า จะใช้เวลา นานเท่าไหร่ นะครับผมจะเมื่อยก่อนไหม หรือว่าแบตจะหมดก่อน นะครับ นี่ผมถ้ามันเกิดเลี้ยวออกมาทางเมื่อกี้นี้ไม่เจอป้ายเมื่อกี้นะ <laughs> ใช่ๆยังอยู่ในคณะเศรษฐศาสตร์ด้วยกันนี่แหละแต่เรื่องของเรื่องคือ ป้ายเมื่อกี้นี้ จะไม่เจอถ้ามันเกิดสมมติว่าเดินทางด้านหลัง แต่มาผมว่าเดินทางนี้สบายกว่าเพราะว่ามันอยู่ในที่ร่ม นะซึ่งน่าจะแนวคล้ายๆม.เกษตรม.เกษตรก็มีอย่างนี้ร่มเหมือนกันเนี่ยร่มๆเนี่ย ใช่ เดินเดินเนี่ยสะดวก เลยมั่นใจได้ว่า ต่อให้แดดมันจะมาแรงขนาดไหนเราก็รอด <laughs> เพราะว่าไม่โดน ตรงนี้ครับจะเป็นสำนักเทคโนโลยีการศึกษา นะครับ ใช่ดูจากโลโก้นี่ทำให้ผมแบบ คิดถึงช่อง9เลย นะครับคล้ายๆช่อง9เหมือนกันนะ มีสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนึกว่าช่อง9อสมทสมัยก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยนึกว่าช่อง9อสมท สมัยก่อนนะยังว่าสมัยก่อนก่อนที่จะเป็นโมเดิร์นไนน์ทีวี เขาเคยเป็นโลโก้อย่างเมื่อกี้มาก่อน นะครับและนี่ครับ โลโก้ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง สวยมากๆนะครับจะเป็น รูปแบบ แนวศิลาจารึก นะครับ นี่ครับ ราม ปลายพระยา ครับผมจังหวัดกระบี่ จิตสัมพันธ์ใช่ก็เป็นซุ้มของคนแถวๆจังหวัดกระบี่นะครับปลายพระยา ปลายพระยาครับอ๋อ อ่าวลึกใช่ไหม ซีกนูนที่ติดกับทางแบบสุราษฎร์ แต่เป็น พื้นที่ของจังหวัดกระบี่นะครับ อย่างปลายพระยายังเป็นกระบี่อยู่ นะครับผมเพราะนั้นมีคณะอีกนะ คณะอะไรเอ่ย โอ้โหให้ผมเดินย้อนไปดูสักนิดหนึ่งได้ คณะอะไรนะ โอ้โหทรงคล้ายๆโรงแรมเลยนะ ใช่ๆเหมือนแบบเป็นตึกสูงๆแล้วมีแบบห้องหลายๆห้องเหมือนโรงแรมเลยอ่ะ ใช่ๆนี่ครับลานประสานใจ โอ้โหมันมีตึกอย่างนี้ แดดแรงเชียว เดี๋ยวขอหลบเข้าซุ้มก่อนนะแต่ก็ไม่ได้ว่าจะรอดนะ ก็ยังแดดเข้าอยู่ดีนะ แต่อย่างน้อยๆก็คุ้มหัวไปได้บ้าง ไม่งั้นไม่ไหว Faculty of อะไรครับเนี่ย นี่ครับอาคาร พ่อขุนศรีอินทราทิตใช่ครับเป็น บุคคลสำคัญในยุค สมัยสุโขทัย นะครับผมอยุธยาแต่น่าจะสุโขทัยมากกว่า พ่อขุนศรีสาธิตใช่ครับ เรียนเลยบทศาสตร์มาน่าจะพอเคยได้ยินชื่อบ้าง นะครับอาคารสุโขทัย นะครับโอ้แดดแรงมากๆคณะอะไรครับเนี่ย ศิลปกรรมศาสตร์อ๋อศิลปกรรม นะครับศิลปกรรมรามนะครับ <coughs> เพราะว่าชื่อเหมือนของ จุฬาเลยนะครับจุฬาก็มี นะครับ ใช่ครับ ใช่จุฬาก็มีศิลปกรรม ใช่เป็นแนวศิลปะ ใช่ครับ มันไม่เชิงแบบ สถาปัตย์เป๊ะๆถ้าสถาปัตย์เขาจะวาดรูปเขาจะเป๊ะใช่ไหม สเกลหรือว่าอะไรเขาจะเป๊ะอันนี้คือเป็นออกแนวแบบ เสริมสร้างจินตนาการเป็นไปตามจินตนาการ มีความแต่ว่าเป็นลายกระหนกอะไรก็มีความอ่อนช้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราสเกลเป๊ะๆต้องสถาปัตย์ ใช่ครับ แต่คนละรูปแบบ กับทาง วิศวะกับสถาปัตย์เลยสำหรับศิลปกรรมนะครับ โอเคครับ ศิลปกรรมราม ตอนนี้ผมได้ประมาณเท่าไหร่นะ7-8 ต่อ8คณะแล้ว โหนี่ผมมา รามทีหนึ่งได้ตอนนี้ได้ไป8แล้วนั้นเหนาะเหนาะเบาะเบาะได้ไป8แล้ว นะครับผม วิทยาวิศวะมนุษย์นิติ แล้วก็บริหาร ศึกษาศาสตร์ใช่ไหมแล้วก็เศรษฐศาสตร์แล้วก็ ศิลปกรรมนะครับผม ใช่ยังหารัฐศาสตร์ไม่เจอแต่รัฐศาสตร์รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆกับ สนามราชมังนะครับ ใช่ๆผมเคยเห็น เพราะเมื่อก่อน มาอินดอร์สเตเดียมหรือมาราชมังอะไรอย่างเงี้ย จะเจอทาง รัฐศาสตร์ ใช่ นี่ครับนครน่าน เป็นคนจังหวัดน่าน นี่ รามสระบุรีนี่มีสระบุรีด้วยนะครับ เนี่ยครับเนี่ย แล้วก็มีนครน่านก็คิดถึงวัดภูมินทร์กันเลยทีเดียว นะครับผม ใช่นครน่าน วัดภูมินทร์กระซิบรักอะไรอย่างนี้ นะครับผม รามอำนาจน่าจะอำนาจเจริญ ใช่ครับก็ประมาณแบบยโสธรอุบลราชธานี นะครับอันนี้สหพันธ์ผู้นำนักศึกษาแห่งภาคอีสานสวัสดิ์โซนนิโซนคนอีสาน ใช่ครับ ก้าวไกลพัฒนา จะมีซุ้มมี โต๊ะใช่ เหมือนของ จุฬาก็จะมี โต๊ะแบบนักเรียนโรงเรียนชายคู่กับโรงเรียนหญิงอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นทรงนี้ นะครับผม รามระโนดสงขลา นะครับผม คนสงขลา คาบสมุทรสทิงพระ ใช่ คนสงขลานะครับเนี่ยนครสวรรค์ ปากน้ำโพครับผม คนปากน้ำโพ นครสวรรค์ ใช่ชอบเพราะว่า ของกินอร่อยอร่อยเยอะนะครับแล้วก็ห้างทองนี่ชื่อ ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครในประเทศไทยนี่ครับไม่ว่าจะเป็น ห้างทองอยากมีตัง ห้างทองหวังอยากมีห้างทองหวังมีตัง นะครับผมแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ครับผ่านอีกแล้วครับผม ไปแล้วครับ ถ่ายไม่ทันด้วย นะครับผมพุ่งมาเร็วมากๆนะครับ แล้วก็มาเจอที่เก่าครับก็คือหอสมุดกลางครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนี่เดินทะลุในมอครับเผลอแป๊บเดียวครับเข้ามาตรงพ่อขุนอีกหนึ่งรอบ นะครับผมเหมือนช่วงที่แล้วเลย นะครับ จำกันได้ใช่ไหมครับถ้าได้ดูไปแล้วจะทราบ แน่นอน นะครับจะมีคน แวะเวียนมา สักการะกัน เรื่อยๆนะครับ ใช่ ตำแหน่งนี้จะสวยเพราะว่าจะมีรูปหัวใจด้วย นะครับผม ตรงนี้ก็มาที่เก่า นะครับแต่เราจะไม่วนไปทางนู้นแล้วนะเราจะตีไปทางด้านนี้แทนเขาเรียกว่าตัดขวาง นะช่วงแรกตัดตรงใช่ไหมตัดขึ้นมาทางนี้ ตัดไปทางศาลาแล้วออกถนนรามคำแหงเพราะตอนนี้จะไปทางนี้ครับมุ่งหน้าไปทางกกท.รวมถึงสนามราชมังคลากีฬาสถาน ใช่ สวยครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องเดินออกแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเคาะอะไรนะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอเค นะครับแล้วก็วนไปทางด้านนี้เลยครับ อย่างที่บอกเราจะพยายามหาคณะรัฐศาสตร์ให้เจอ ใช่ เดี๋ยวค่อยไปนะครับเพราะว่ารถมาทางนี้แน่นอน โอเค ใช่ ใช่เพราะว่าผมเจอคนที่ผมรู้จักหลายๆคนนะ จบทาง มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยเยอะมากๆหลายต่อหลายคนเลยทีเดียว นะครับผม นี่ครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยมอันนี้ รามชัยบุรีสุราษฎร์ธานี นะครับ นี่ชัยบุรี เมื่อก่อนผมจะได้ยินเพลงที่เขาร้องเพลงภาษาอังกฤษชัยบุรีเป็นจะดินเดินวันเดวินวันนะชัยบุรีเลยจำได้เลยว่าชัยบุรีแน่นอนเป็นของสุราษฎร์นะครับเป็นอำเภอที่อยู่แบบล่างๆ นะครับผมติดกับพวกเคียนซาพระแสง นะครับ ก็เป็นของจังหวัดสุราษฎร์ ก็บอกแล้วว่าเพื่อ เงี้ย นะครับผม <coughs> นครน่านเป็นจะไดพ่อง <laughs> อีสาน เป็นจังไดสบายดีบ่ <laughs> มีครบทุกภาคอันนี้อะไร สถิงพระอ๋อจะทิ้งพระโอเคใช่ชื่อเขาชื่อเดิมก็ชื่อจะทิ้งพระ ใช่ครับก่อนจะเป็นสถิงพระเขาชื่อจะทิ้งพระมาก่อน ใช่ครับนั่นนะครับที่มีผู้หญิงอยู่3คนตรงนั้น สถิงพระนะครับแล้วก็สหภาคแล้วก็ลิขิตอักษรเขาอกทะลุเนี่ยคนพัทลุง ใช่ครับ ใช่ครับรามการอะไรสักอย่าง สวนสัมพันธ์นะนี่ ใช่ ถ้าการ ถ้าไม่รู้นะอ่านไม่รู้มันเขียนมันทอทงหรือกองไก่เลยประมาณนี้ครับ แล้วก็รามชยุตาหันษาโอ้โหมีหลาย ซุ้มหลายโต๊ะเหมือนกันนะ และในวิศวะสัมพันธ์ของคณะวิศวะ วิหารรัฐศาสตร์ไม่เจอ <laughs> ใช่ ใช่สิงห์เงินสิงห์เงินรามคำแหงก็สิงห์เงิน สิงห์ใช่สิงห์ทองสิงห์เงินมันมสวสิงห์ทองสิงห์ทอง เอาแบ่งสิงห์ทองครับ ขออภัยไม่สิงห์เงินสิงห์เงินมสว สิงห์ทองถ้าสิงห์ดำจุฬาสิงห์แดงธรรมศาสตร์ สิงห์เขียวเกษตร สิงห์เงินมสวแล้วก็สิงห์ทอง รามสิงห์ขาวมช รามชานเมืองรามอรุณ โอ้เยอะแยะเต็มไปหมด นี่ครับอาคารกิจกรรมนักศึกษา นะครับแล้วก็กลุ่มนิเวศ นะครับผม คนเสื่อมอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเขาเป็นไง ซุ้มศิลป์ ใช่ซุ้มเยอะรามทักษิณ ใช่แต่ว่าซุ้มที่เป็นแบบ คนใต้จะเยอะ ผมเห็นหลายจังหวัดมากๆเลยที่ศูนย์ประสานงานทีมงานจระเข้จมน้ำ นะครับ ใช่ครับอันนี้ รามนายงจังหวัดตรัง ใช่นายงก็ที่ติดกับพัทลุงใช่เป็นอำเภอที่อยู่ระหว่างตรังกับจังหวัดพัทลุง ใช่อาคาร VKB ครับอาคารเวียงคำครับสีฟ้า อาคารเวียงคำชื่อออกเหนือเหนือหน่อย นะครับผมแล้วก็รามมหาไทยแล้วก็ถึงแล้วครับ คณะรัฐศาสตร์สิงห์ทองครับผม รัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงสิงห์ทองเนี่ยครับสิงห์ทอง ใช่เขาจะ เป็นคณะที่ เหมือนแบบเป็นตัวแทนของแบบเรื่องของการปกครอง สิงห์ก็ปกครองอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นรัฐศาสตร์แต่ละที่เลยมีสัญลักษณ์หรือมัสคอตเป็น สิงห์ครับผม ใช่ แล้วก็อันนี้ครับ กาหลงจันทบูรณ์ นะครับ นี่ผมระยองนี่ <laughs> เจอกับจันทบูรณ์จังหวัดติดกัน แล้วก็ย่านปลาขาวจังหวัดตรังอันนี้ บ้านตระกูลคีรีรัตน์ย่านปลาขาวใช่ครับติดกับอะไรปลาเหลียน ใช่อีเดียวสตูลแล้ว นะครับผมย่านปลาขาวในคนตรังใช่ครับในนครปฐม โอ้โห แต่คนใต้เยอะจริงเพราะว่าซุ้มส่วนใหญ่หนักไปทางจังหวัดทางภาคใต้ นะครับ ผมเริ่มชินแล้วเพราะไปใต้บ่อย <laughs> เริ่มรู้แล้ว เลยเฉยๆนะกับ ที่เป็นแบบวัฒนธรรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมค่อนข้างจะ คุ้นเคยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วหลังจากที่ไม่ค่อยได้ไปใช่ไหมจนได้ไปมากขึ้นแล้วเริ่มรู้แล้วไม่ว่าจะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศหรือว่าอาหารการกินหรือว่าวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ ซึ่งมันจะแตกต่างจาก ภาคอื่นๆซึ่ง ถ้าทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาค ตะวันตกตะวันออกส่วนใหญ่จะคล้ายๆกรุงเทพภูมิอากาศไม่แตกต่างกัน แต่ไปใต้ครับอากาศจะเปลี่ยน เราต้องมีวิธีการรับมือครับฝนตกง่ายกว่าทางภาคอื่นเยอะมากๆแล้วไม่มีฤดูหนาวสักเท่าไหร่คือไม่มีเลยดีกว่า นะครับโดยส่วนใหญ่แล้ว นะครับผม ไปทางด้านนั้นนะครับ ตอนนี้อาคารนพมาศนี่ ใช่ NMB นี่จะว่าไปนะทำเป็นเล่นนะ เรา มา ช่วงที่สองอ่ะใช้เวลามากกว่าช่วงแรกอีก <laughs> ช่วงแรกยังอาจจะสั้นกว่าด้วย ทั้งที่ เหมือนที่ช่วงที่สองไม่น่า จะเน้นเท่าช่วงแรกแล้วของ A-BAC พื้นที่เขาน้อยไง เราเลย survey ได้ค่อนข้างได้เกือบครบง่ายกว่า แต่ขนาดแบบเกือบครบนะ ยังมีหลงหลงลืมลืมยังมีงงยังไม่ได้แวะด้วยนะ มันเป็นเล่น นะครับ ใช่เดี๋ยวสักพักนึงผมก็คงจะเดินออกแล้วนี่เป็นส่วนของ อาคารนพมาศนะครับแล้วก็ สนามราชมังคลากีฬาสถานนะตรงที่ยื่นๆมาเนี่ย นะครับผม เฟี้ยวดีไหมครับ ท้องฟ้าก็สวยด้วยนะวันนี้ แดดก็แรงนี่รับวิตามินดีเยอะมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โหบอกไว้ก่อน ข้างๆครับก็เป็นธนาคารกรุงเทพครับ ใช่ สาขาวิชาการจัดการเหรออีกแล้วเหรอ ใช่อันนี้อาจารย์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ใช่ ใช่ เนี่ย เจออีกแล้วป้ายเดิมเลย ใช่ป้ายเดิม โหอะไรเนี่ย ซุ้มอะไรครับเนี่ย เนี่ยอาคารศรีศรัทธามหาวิทยาลัยรามคำแหง นะครับ เจอแล้ว คณะรัฐศาสตร์เมื่อกี้ไงเจอแล้ว นี่เหรอเหมือนซุ้มภาพวาดอะไรสักอย่าง ขอถ่ายรูปนิดนึง คณะรัฐศาสตร์ครับ เนี่ยอาคารนพมาศนะเลยไปแล้วนะ ใช่สมาคมศิษย์เก่ารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง รัฐศาสตร์ราม ใช่ ใช่โอ้โฮ ไม่รู้ว่าผมก็เริ่มเดินๆแล้วก็หลงๆแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะออกทางไหนเหมือนกัน อืม เพราะว่าไปทางนู้นนี่ก็เริ่ม โอ้โฮมีรถมสวด้วยครับ ไม่ค่อยเจออะไรแล้วนะครับเริ่มจะเปลี่ยวๆแล้ว ทางนั้น ผมเห็นนี่หนักไปทาง ทุ่งเสียส่วนใหญ่ นะครับ ก็ indoor อยู่นะเพราะว่าไปทางนี้เปล่า เอาทางนี้แล้วกันครับ ไม่ให้ผู้ชมต้องรอนาน เรื่องของเรื่องคือมีรถกำลังสวนเนี่ยแหละเมื่อกี้ ผมก็เดินๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ ชนโดนรถชนไหมหรือไปชนรถเขาไหมนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่โอ้โฮนี่พาเดินรอบเลยนะ พาทัวร์ไปด้วยกันแหละ เพราะว่า มอรามนี่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ อาจจะเดินไปแล้วแบบอาจจะพาหลงอาจจะพาไปผิดช่องหรืออะไรก็ไม่รู้หรือมั่วหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับในบางครั้ง ก็ขออภัยด้วย มันไม่ได้มีเวลาเข้าบ่อยอะไรขนาดนั้นหรอกครับ มันต้องมีเวลาแล้วต้องตั้งใจมาจริงถึงจังหวะมันได้จริงๆใช่ถึงจะมีโอกาส แบบนี้ ใช่สวยๆนะ ใช่ ใช่ต้องกิจกรรมนักศึกษา ใช่ ใช่ ก็ <chuckles> จะออกแล้วใช่ไหมครับ หมายถึงว่าออกรั้วแล้วใช่ไหม อา โอเค ได้ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันโอ้โฮสวยมากๆนะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมครับช่วยกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมที่ OZE Channel นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ Campus Tour หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ